ยหัวข้อต่อไปเลยนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือ แผนการเดินทางนะคะก็คือแผนการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะเราควร จะทำนะคะเป็นแบบเหมือนตารางงานนะคะเป็นแผนตารางงานนะคะก็คือ เป็นช่องตารางนะคะ1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือวันเดือนปีนะคะแล้วก็รายการนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ไปรวมยอดนะคะว่าใช้ประมาณเท่าไหร่สมมุติเราไปวันที่1นะคะไปวันที่1สมมุติเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะสมมุติไปเที่ยว ไปเดินห้างใช้รายจ่ายอยู่เท่าไหร่ ก็บอกไปนะคะวันที่2ไปรีสอร์ทนะคะไปทานข้าวกันใช้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไปเที่ยวทุกวันใน1เดือนที่เรา ไปเที่ยวนะคะบางทีเราก็อาจจะบอกวันนี้ หยุดอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ เดินเล่นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ พอเราเขียนรายการเสร็จนะคะเราก็ควรจะแบบ เขียนรวบรวมว่าค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่1เดือนที่เราไปนะคะบวกกับค่าตั๋วอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป นะคะรวบรวม จะกี่หมื่นก็ว่ากันไปนะคะหรือ เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่แต่ละคนนะคะเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายนะคะก็ทำเป็นแผนการเดินทางนะคะออกมานะคะ เพื่อที่จะ ให้มันคล้องจองกับเขาเรียกว่า กับ รายการ เงินของเราในบัญชีนะคะให้มันแบบสอดคล้องกันนะคะมันจะได้มีความน่าเชื่อถือนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ
Lieutenant Phil Fisher of the Tustin Police Department, something about the suspect's alibi was suspicious.